รังมันกลมเกลียว เป็นครอบครัวสมานฉันท์ ดุจเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นรื่นรม
ไม่มี มลภาวะ ดินอากาศฟ้าแจ่มใส
ทั้งสามฤดูเป็นฤดู สบายเหมาะแก่การหยุดใจเรียนรู้ พระพุทธธรรม
ยุคพระศรีอริยเมตไตร อีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานเท่าใด
อีกไม่นาน
อีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
อีกไม่นานอีกไม่นานยุคพระศรีอริยเมตไตร
อีกไม่นานอีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง เท่านั้น
เรามาทวนกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ เราคงจำได้ว่าสองพ่อลูกช่างจักสาน ได้สร้างบรรณศาลา ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าถึงเจ็ดพระองค์ใช่ไหมจ๊ะ ที่มาอยู่จำพรรษา และคอยอุปถากท่านจนกระทั่ง ทั้งพรรษาเลย แล้วก็ต่อมาเมื่อสองพ่อลูกละโลกแล้วก็ไปอยู่บนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์ พ่อก็ลงมาเกิดเป็น พระเจ้ามหาปนาทะ ใช่ไหมจ๊ะ ซึ่งมีปราสาท แก้ว ทองแก้ว เจ็ดชั้น ได้เกิดที่อานุภาพแห่งบุญของตัวเองแล้วก็เทวานุภาพ ที่ท้าวสักกะเทวราชทรงให้พระวิษณุกรรม เทพบุตรมาเนรมิต อุ๊บขึ้นมาเลย จำได้ใช่ไหมจ๊ะ อ่าเป็นปราสาทส่วนตัว นี่เนาะ เกิดขึ้นอย่างแบบโอปปาติกะ ตามทันใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็ หลังจากนั้นพระเจ้ามหาปนาทะก็ สวรรคต ปราสาทก็จมลงไป ในแม่น้ำคงคา เพราะว่าไม่มีใครมีบุญพอที่จะครอบครองปราสาทนี้ได้ แล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วก็ พอถึงสมัยพุทธกาลนี้ ก็ลงมาเกิด เป็นภัททิกุมาร
ครับลูกเศรษฐี
ลูกท่านภัททิยเศรษฐี
ครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าของมหาเศรษฐี ของเมือง เนี่ยจ้ะ ตามทันใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็ มีปราสาทอยู่สามฤดู ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว เวลาเคลื่อนย้ายปราสาทที่ก็เกิดการโกลาหล และก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของชาวเมือง ก็ทำอย่างเงี้ยและพระทิชิกุมารก็ปลื้ม ที่มีคนมาชื่นชม แต่อยู่ๆวันหนึ่งก็
ไม่มีใครมาปลื้ม
ไม่มีใครมาปลื้มด้วย อืมตัวก็เลยเอ๊ะอะไรมาเกิดขึ้น นี่เนาะ แล้วก็พอรู้ข่าวจากลูกน้องบริวาร ว่าอีนี่นายจ๋าอ่า นี่นะอ่าพระเจ้าท่านมาแสดง ธรรมเนี่ยโปรด สัตว์โลก มาตั้งสามเดือนในวันสุดท้ายแล้ว วันอีนี่นายจ๋าควรจะไปฟังธรรม นี่เนาะ เออ แล้วก็ เลยไปฟังธรรม ไปทีหลังก็นั่งกันเต็มหมดแล้วก็เลยต้องไปยืน ท้ายศาลาฟังธรรม จนกระทั่งบุญเก่าได้ช่องก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พอบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ตรัสถาม ภัททิยเศรษฐีผู้พ่อ ว่าจะให้ภัททิชิ กุมารซึ่งตอนนี้เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย บวช หรือว่า จะให้ตาย ถ้าอยู่เป็นคองฆราวาสเนี่ย ฆราวาสชีวิตฆราวาสไม่อาจที่จะรองรับ คุณของพระอรหันต์ได้ ธรรมของพระอรหันต์ได้ พ่อก็เลือก บวชดีกว่า ยังเห็นหน้า จากเป็นดีกว่าจากตาย
ครับ
อย่างนี้นะ แล้วก็มีพระลูกชายเป็นถึงพระอรหันต์
ครับ
ตัวเองจะได้มาเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็บำเพ็ญบุญ
ครับ
โอ้ เป็นสิ่งที่ดีมาก เราคงตามกันทันใช่ไหมจ๊ะ
ทานครับ
อืม เอาแล้วปราสาทแก้วอ่ะ
อยู่ใต้แม่น้ำคงคา
อยู่ใต้แม่น้ำคงคา
ครับ
เป็นหนึ่งในปราสาทสามฤดูเปล่าจ๊ะเนี่ย
ไม่ใช่
อืม แล้วตอนเป็นพระสัชชิกุมารนี่ขึ้นมาหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่คือ
ขึ้นขึ้นหรือเปล่าจ๊ะ ตอนเป็นพระสัชชิกุมารเนี่ย
ไม่คือ
อ๋อยังไม่ขึ้นครับ
ยังไม่ขึ้นนะ แล้วทำไมไม่ขึ้นนะ
เออ
กลับไปปราสาทสามฤดูนะ
ครับ
ตอนนี้ยังน่าจะยังอยู่มั้ง
อ่า ใช่
ขอยืมจักวัน
จักวันนะ จะเมาสักกี่ฝั่ง
ส่วนลูก สองคนพ่อลูกพ่อมาเป็น อย่างดังกล่าวนะนะจ๊ะซึ่งตอนนี้พ่อมาเป็น ท่านภัททชีและบวชแล้ว ลูกจะไปเป็นพระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิในยุคของพระศรีอริยเมตไตร
ครับ
ปราสาทนั้นต้องไปคอยตรงนู้น
โอ้
นี่เนาะ คอยลูกชาย
ครับ
ตอนเป็นพระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิ แปลว่าตอนมาเป็นภัททชิ กุมารนี่ ปราสาทนี้ก็ไม่ได้ขึ้นมาเนอะ
ครับ
เออนี่ก็แปลกนะ นี่คือสิ่งที่น่าศึกษาน่าสังเกตคือ มนุษย์ ก็ดีตำแหน่งมนุษย์ก็ดีตำแหน่งเทวดาก็ดี ตำแหน่งคนจนตำแหน่งพระราชา
ครับ
ตำแหน่งของมหาเศรษฐี ดูเหมือนเป็นของกลางนะ
ครับ
ตำแหน่งกลางๆใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ถ้าประมาทในการดำเนินชีวิตไม่สั่งสมบุญก็ไปเกิดเป็นคนจน
ครับ
ถ้าให้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต นี่สั่งสมบุญบารมีและถูกล็อกบุญ
ครับ
ได้เจอเนื้อนาบุญอย่างเช่นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นต้น โอ้บุญก็ส่งผล
ครับ
ทำให้ ไปเกิดเป็นชาวสวรรค์ไปเกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์ เกิดเป็นเศรษฐี
ครับ
อย่างนี้เนาะ ตอนสุดท้ายก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่เรามาทวนกันสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปนี่นะ
ครับ
แปลว่าตำแหน่งนี้อืมแล้วแต่ใคร
ครับ
อาจจะปรารถนา จะไปอยู่ตรงไหนเนาะ เมื่อพระบรมศาสดาทรงทราบความคิดของพระภิกษุสงฆ์ที่ยังเป็นปุถุชนเหล่านั้น โอ้ ก็ตอนที่บวชแล้ว
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ขนาดหอเห็นจะๆอย่างนั้น คนที่สงสัยก็ยังสงสัยอยู่ เอ๊ะเหาะ นี่นะ เหาะหรือเหินไปเนี่ยน่าจะเหินจากฝั่งไปรู้เออ ของเราแค่เดินบนน้ำนี่ก็โอ้โหอเลอเต้แล้ว นี่ในอากาศนะ แล้วอยู่ในเรือลำเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แล้วก็หายสงสัยแล้ว แต่ยังมีผู้ช่างสงสัย โอ้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ จึงตรัสกับพระภัททิชิว่า ภัททิชิเธอจงทำให้ภิกษุเหล่านั้นเนี่ยหายสงสัยเถิด พระภัททิชิได้ฟังพระองค์ตรัสเช่นนั้น ท่านก็ถวายบังคมแล้วก็รับพระดำรัสของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการเหาะกันไปสู่เวหา แล้วมุ่งลงสู่เบื้องล่างของแม่น้ำคงคา
ครับ
จากนั้นท่านก็ไปยืนอยู่บนยอดของปราสาททองแก้วเจ็ดชั้น ที่จมอยู่ใต้น้ำแล้วก็เหาะลอยไปบนอากาศอีกครั้งหนึ่ง
โอ้
เรามาจบตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่
มาขนาดนี้ยังหายสงสัยไหม
อ่า
เออ นี่เนาะ
ครับ
โอ้โหตั้งเหาะตั้งหลายที เหาะลงเรือเหาะไปในอากาศ
ลงน้ำ
ลงน้ำแล้ว ขึ้นไปบนอากาศอีกที ตอนใดนั้นเองปราสาททองแก้วเจ็ดชั้นที่มีขนาดใหญ่มหึมา ก็ได้ลอยตามติดพระพัทธิขึ้นไปในอากาศ
โอ้โห
ประดุจเศษธุลีที่ลอยติดปลายเท้าขึ้นมาฉะนั้นโอ
ว้าว
้ คือมันสิช่างง่ายได้เหลือเกิน
โอ้โห
โอ้ ขอยืมจักเจ็ดวันนะ
ครับใช่
ในจักวันก็ยังดี
ครับ
สำหรับเหตุอัศจรรย์ในครั้งนี้เนี่ย ทำให้พวกชาวบ้านที่ตามทรงเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าภิกษุทั้งหลายได้เห็นอานุภาพของท่านพระปฏิชีซึ่งพวกชาวบ้านและเหล่าพระภิกษุสงฆ์ที่ยังเป็นปุถุชนต่างก็พากันตกตะลึง
เออ
แล้วก็รู้สึกอัศจรรย์ใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเลย อืมยังสงสัยอยู่ไหม
เออมา
อืม
ไม่
เมื่อปราสาททองแก้วเจ็ดชั้นได้ถูก พระภัทชินำขึ้นมาจากแม่น้ำคงคา ลอยปรากฏอยู่กลางอากาศแล้ว
เออ
นี่เนาะ ลอยอยู่นาน
โอ้
ให้ดูจนกว่าจะหายสงสัย
เออ
แต่ขณะที่ปราสาทลอยขึ้นมาเนี่ย ปรากฏว่ามีพวก ปลาพวกเต่ากบ
อ่ะ
เขียดอะไรต่างๆเหล่านั้น พวกนาคน้ำ
ครับ
ไม่ใช่พญานาคนะจ๊ะ
ครับ
เป็นต้น
อ่า
ติดขึ้นมาด้วย
อ่า
แต่ก็ ติดขึ้นมาได้ช่วงนึงก็พลัดตกจากปราสาท ลงสู่น้ำไป
เออ
ซึ่งพวกปลาเต่ากบและนาคเหล่านี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น
อ่า
ทั้งหมดล้วนเป็นอดีตพระประยุรญาติของพระ ภัททิทั้งสิ้น สมัยเป็นพระเจ้า
มา
มหาปนาทะ
เออ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
อืม
เออ
เอ๊ะแล้วทำไมไปเป็น
เป็นปลา
อ่าเป็นเต่าปลาเนี่ย
เออ เพราะอะไร
เออเพราะอะไรเนี่ย จากพระประยุรญาติเนี่ยโอ้ นี่ตระกูลสูงขนาดนั้นนี่นะ ทำไมไปเกิดเป็นอย่างนี้แปลว่าตำแหน่งนี้ก็
ของกลาง
อ่าของกลางๆเหมือนกัน ที่ไปเป็นดังนี้นี่ เพราะด้วย ความรักและผูกพันหวงแหน
ๆนี้
ในปราสาททองแก้วเจ็ดชั้น ที่สวยงามมากเนี่ย
อ๋อ
หลังนี้มาข้ามภพข้ามชาติ
ครับ
จึงทำให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ย หมายถึงพระประยุรญาติในอดีตชาติ ของพระภัททชิ
ครับ
สมัยเกิดเป็นพระเจ้ามหาปนาทะ ต้องเวียนว่ายตายเกิดวนเวียนอยู่ในปราสาทหลังนี้
โอ้
มานานกว่าพุทธันดรหนึ่งแล้ว
โอ้
เกิดเป็นปลาครั้งแรกก็ยังผูกพัน ตายปั๊บกลับมาเกิดเป็นปลาอีก
โอ้
ก็ยังผูกพันอีก วนๆอย่างเงี้ย นี่ ซึ่งใกล้ๆคล้ายกับพวกปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั่นเอง
อ่า
เพราะใจนั้นติด และ ผูกพันในทรัพย์
โอ้
จึงทำให้ต้องมาเกิดเฝ้าทรัพย์
ครับ
ไปไหนไม่ได้
โอ้
นี่แหละจ้า ถ้าผูกพันจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของชีวิต ผูกพันสิ่งใดมันก็แวบไปตรงนั้น
ครับ
โอ้ ไปเฝ้าตรงนั้นนะ
โอ้
แล้วก็มีสภาวะร่างกายใหม่ ที่ให้เหมาะสมกับ ที่จะเฝ้าทรัพย์
ครับเออ
อ่า แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างนั้น
โอ้โห
พุทธันดรหนึ่งคือช่วงระหว่างพระเจ้าพระองค์หนึ่งถึงอีกพระองค์หนึ่ง
ครับ
ซึ่งยาวนานมาก แปลว่าโอ้อยู่นี้นานที่นานมาก
ครับ
นี่เนาะ เพราะนั้นหวงแหนทรัพย์นี่ ไม่ดีเลย ควรจะนำออกอย่างถูกหลักวิชา
ครับ
ด้วยการบริจาคฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนานี่นะจ๊ะ หรืออย่างน้อยก็สงเคราะห์โลกเป็นสาธารณกุศล สร้างสาธารณกุศลเป็นต้น แต่อานิสงส์จะได้น้อยกว่าฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา
ครับ
ซึ่งเต็มไปด้วยเนื้อนาบุญ หลังจากที่ท่านพระปฏิชิได้นำปราสาททองแก้วเจ็ดชั้น ขึ้นมาปรากฏอยู่กลางอากาศ อากาศอากาศแล้ว จนกระทั่งชาวบ้านและภิกษุปุถุชนหายสงสัย พระองค์จึงทรงรับสั่งให้ ท่านพระภัททชิ ปล่อยปราสาทนั้นให้กลับลงสู่เบื้องล่างของแม่น้ำคงคาตามเดิม
โอ้
แม่ยุคนี้มันน่าจะเจาะสำรวจนะ
เออ
เอ๊ะแล้วจะเจอไหมเนาะเนี่ย
อยู่ตรงไหนเนาะ
นี่เนาะ มา ขอยืมจักวัน นี่นะ จักวันนี่นะ ไปนั่ง คลึมคลึม คลึมสมบัติชาวบ้านเนาะ นี่นะ แล้วครูอยากจะได้เชิญเอามามาเลยเออมานี่นะณมา
มาบวช
นี่นะเออ นี่นะ อ่าโอ้ ทันทีที่สิ้นพระสุรเสียง ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปฏิชีก็ได้ปล่อยปราสาททองแก้วเจ็ดชั้น ลงสู่เบื้องล่างของแม่น้ำคงคาในทันทีโดยที่ท่านไม่ได้มีความหวงแหน หรือผูกพัน ในปราสาททองแก้วเจ็ดชั้น ซึ่งถือเป็นสมบัติคู่บุญของท่านเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว
โอ้
แหม จักวัน
ทั้งวัน
นี่นะ เอาไว้คุยเนี่ย
ครับ
ว่าได้ไปอยู่ ปราสาททองแก้วเจ็ดชั้นมาวันหนึ่ง โอ้ครูไม่อยากจะคุย
เจ็ดวัน
ทุก เออเจ็ดวันทุกเจ็ดวันเลย วันละนิดจิตแจ่มใส นี่นะ แหมขอคุยสักหน่อย ที่จริงมาโผล่ที่สระมหาเศรษฐีได้เลยบุญนะ ย่อส่วนมานะ
น่าจะ
จะได้ดูเป็นยังไง เมื่อพระพัทชิได้ปล่อยปราสาททองแก้วเจ็ดชั้นไปแล้ว ปราสาทก็ได้จมหายลงสู่เบื้องล่าง ของแม่น้ำคงคาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นี่เนาะ และคงไม่ใช่ไปอยู่ที่ พื้น
อืม
ที่รองรับแม่น้ำคงคาเพราะแม่น้ำคงคาก็ไม่ใช่ว่าจะจะลึกมากมายนะ
จะ ใช่
คงเลยไปกว่านั้นนะคงแหวกเป็นช่องลงไปเลยนะ
เออ
ชักได้ไอเดียแล้วนะ
ครับ
นี่นี่ อินี่นายจ๋าใครอยู่อินเดียลองไปดูสิ มีบางไม้นะ เออ แต่อย่างไรก็ตาม นี่ ปราสาททองแก้วเจ็ดชั้นหลังนี้ก็ไม่ได้หายไปไหน เพราะนั้นอย่าห่วง
ครับ
นี่นะ เพราะมันยังคงรอคอย ผู้มีบุญญาบารมีหรือผู้ที่ คู่ควรแก่การเป็นเจ้าของอีกท่านหนึ่ง
ครับ
บุคคลนั้นก็คือ พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดินั่นเอง
อ๋อ
หรือบุตรชายของนายช่างจักสาน ที่ได้สร้างบุญร่วมกันกับพ่อ
ครับ
ในการสร้างบรรณศาลาถวายแด่ พระปัจเจกพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ในภพชาติก่อนๆนู้น
ครับ
นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาโลกคงจำได้
ครับ
ซึ่งท่านจะลงมาบังเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในยุคสมัยของ พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง
สา
อืม นี่เนาะ เราคงจำกันได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องทวนนะจ๊ะ
ครับ
และในยุคของพระเจ้าสังขบรมจักรพรรดินี้เอง พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเสด็จ อุบัติลงมาบังเกิดบนโลกของเรา เมื่อเทวดาหมื่นโลกธาตุไปอัญเชิญมา โดยที่พระองค์จะทรงบังเกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์มหาศาล ที่บริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติต่างๆมากมาย เหตุที่พระศรีอริยเมตไตรทรงเลือกลงมาเกิดในตระกูลพราหมณ์ ทำไมไม่ลงในตระกูลของกษัตริย์
ครับ
เพราะในยุคนั้นมนุษย์ล้วนให้ความเคารพนับถือและยกย่อง วรรณะพราหมณ์มากกว่าวรรณะอื่นๆ หลายๆคนคงได้ยินประโยคที่ว่า ชีวิตของคนเราเลือกเกิดไม่ได้
ครับ
ทั้งๆที่จริงแล้วเราสามารถเลือกเกิดได้ และสามารถออกแบบชีวิตของเราเองได้อีกด้วย
ครับ
ดูอย่างพระศรีอริยเมตไตรดูนี่นะจ๊ะ พระองค์สามารถเลือกเกิดอยู่ในตระกูลพราหมณ์ จะเป็นวรรณะที่คนในยุคนั้น ให้ความเคารพนับถือและยกย่องมากกว่าวรรณะอื่นๆทั้งหมด
ครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้พระองค์สามารถเลือกเกิดได้ ทั้งนั้นก็เป็นเพราะ พระองค์ทรงสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่ เต็มกำลังมาอย่างตลอดต่อเนื่อง แล้วก็ทำอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทั้งทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ในทุกภพทุกชาติที่พระองค์ทรงลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ สร้างบารมี จนในที่สุดเมื่อบารมีสามสิบทัศของพระองค์เต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว พระองค์จึงสามารถเลือกเกิดได้ตามที่พระองค์ทรงปรารถนา
สาธุ
เลือกลงมาเกิดได้ แต่นั้นลูกๆคนไหนมีความรู้สึกว่า Why
ว่าทำไม
ทำไมเนาะ ในชาตินี้ ตัวเราถึงเกิดมาผิดที่ผิดทาง หรือทำไมเราเกิดมาสบายน้อยขนาดนี้
ลำบากมาก
ลำบากมาก ทำไมไม่เกิดมารวย ทำไมไม่เกิดมาหล่อมาสวย
เออ
ทำไมไม่เกิดมามีสติปัญญาที่ ชาญฉลาดเหมือนอย่างคนอื่นเขา เราเป็นแบบนี้เพราะพระประสงค์หรือว่ามารประสงค์
มารประสงค์
หรือว่าใครประสงค์กันแน่ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราก็ได้เกิดมาแล้ว
ครับ
และก็เป็นไปแล้ว
ครับ
นี่นะจ๊ะใครก็ตามที่เคยคิดแบบนี้ก็ต้องย้อนมาดูตัวเราเองว่า เราสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่ เต็มกำลังอย่างพระบรมโพธิสัตว์ท่านแล้วหรือยัง ถ้ายัง
นะ
ก็จงทำซะ
ครับ
นี่นะ แต่ถ้าใครคิดว่าทำได้ดีอยู่แล้ว หรือทำเต็มที่แล้ว
นะ
ก็ ก็จงทำต่อไป
ต่อไป
เออ อย่าประมาท
ครับ
จงอย่าลืมว่าเรายังตกอยู่ภายใต้ Law of Karma ดังนั้นตราบใดที่เรายังไม่เป็นไทยเป็นอิสระ และยังไม่พ้นจากการบังคับบัญชาของพญามาร เราก็ต้องสั่งสมบุญสร้างบารมี อย่างตอกย้ำซ้ำๆกันต่อไป จนกว่าจะถึงวันแห่งชัยชนะที่แท้จริง